สวัสดีครับ อี พี สองครับ ถ่ายเพิ่มครับ พามาดูผานสับหมกหกจานนะครับ ของค่ายวิทย์ผานไถนะครับ อันนี้ใส่กับ รถไถ TS หกจุดหนึ่งสองห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าของนิวฮอลแลนด์นะครับ อันนี้รถเป็นรถเกียร์แปดหน้าแปดหลังนะครับ ตัวแอร์นอกนะครับ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ อันนี้ไถดินเหนียวนะครับ อยู่ที่หลังโรงงานน้ำตาลพิมายนะครับ อันนี้ไถซ่อมปลูกให้กับชาวไร่นะครับ แปลงนี้ก็มีอ้อยไม่เกิดอยู่มาสักน่าจะประมาณสองไร่นะครับ ชาวไร่ให้มาไถสับหมกแล้วจะปลูกนะครับ นี่ไถมาให้ดูนะครับ อันนี้แวะผ่านมาพอดีนะครับ เสียงท่อก็จะดังๆหน่อยนะครับ ฐานสับหมกนั้นแต่ละแปลงก็ดินไม่เหมือนกันก็ต้องตั้งหา เอาใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างยากนะครับ นะครับ รถใหญ่ก็มีปัญหากับแปลงเล็กๆนะครับ กลับตัวค่อนข้างยากนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ แทงข้างยากนะครับ ดินเหนียวนะครับ กดสุดแล้วนะครับ เข้าได้ประมาณนี้นะครับ